สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดรพิวหิวเล่านะครับผมเรื่องเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับโดยจะเน้นไปที่เรื่องราวในอดีตโดยเฉพาะเลยเจอหน้าผมก็อย่างที่รู้กันนะครับสัปดาห์ที่แล้วเป็นเฟอร์กี้ซีรีส์นะครับซีรีส์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเราเริ่มต้นด้วยตอนย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายมาได้อย่างไรมีจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันอะไรเกิดขึ้นบ้างเราไปฟังกันละเซ็นสัญญากันนะครับในพฤศจิกายนเริ่มงานนะครับพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับแต่หลังจากนั้นวันนี้เราจะไปฟังกันวิธีการทำงานแบบเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ที่ต้องจัดการนะครับล้างไพ่ชำระล้างนะครับปะผุ modify นะครับ บรรดาขุมกำลังใหม่ที่มีปัญหานะครับทีนี้เราไปฟังกันวิธีนะครับกำจัดพวกแข้งขี้เมา ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอ่ะ โอเคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับเข้าไปทำงาน ในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เข้าไปไปถึงสโมสรถึงออฟฟิศครั้งแรกนะครับป๋าเห็นป้ายใหญ่มันเป็นกฎ ที่ร่างเอาไว้ในยุครอนแอตกินสัน นะครับรอนแอตกินสันคือผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนก่อนนะครับแล้วพาทีมแย่มาก อยู่รองบ๊วยในดิวิชั่นหนึ่งเดิมหรือว่าพรีเมียร์ลีกปัจจุบันนะครับก็ป๋าก็เลยมาแทนทีนี้เห็นร่างนะครับมีกฎอยู่ข้อหนึ่งบอกไว้ ห้ามนักเตะดื่มแอลกอฮอล์ นะครับในช่วงสองวันก่อนเกมเริ่มขึ้นยกตัวอย่างคือเกมเตะวันเสาร์วันพฤหัสวันศุกร์ห้ามดื่มโอป๋าเห็นป๋าอกอีแป้นจะแตกมันต้องห้ามดื่มตลอดอยู่แล้วยกเว้นวาระสำคัญหรือว่าดื่มได้นิดหน่อย ยังไงในช่วงซีซั่นปกติต้องห้ามดื่มนักฟุตบอลนะครับไม่ใช่นักข่าวมันจะดื่มแอลกอฮอล์ได้ ฉะนั้นนะครับก็เลยรื้อกฎใหม่เรียกนักเตะมาประชุมบอกว่าไอ้ที่เกิดขึ้นกับบิ๊กรอนอะรอนแอตกินสันผู้จัดการทีมคนก่อนเนี่ยมายุคผมเนี่ยกฎบางอย่างมันต้องเปลี่ยนไป ป๋าก็เลยร่างกฎใหม่ ในขณะเดียวกันเฟอร์กี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับป๋ารู้อยู่แล้วว่าไอ้นักเตะขี้เมาในทีมมีใครบ้างพอจะได้ข้อมูลมาก่อนโดยเฉพาะการส่งข้อมูลมาให้ของกอร์ดอนสตั๊กคันนะครับอดีตลูกทีมที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่ครั้งอยู่อาเบอร์ดีนนะครับป๋ารู้เลยมีไบรอัน ร็อบสันเป็นหัวโจกกัปตันทีม รองลงมานอร์แมนไวท์ไซด์พอแม็กกัดนะครับอีกสองขาใหญ่ นะครับที่ดื่มหนักดื่มหัวลาน้ำ นะครับดื่มไม่มีบรรยะบรรยัง ป๋าก็เลยเรียกมาคุยเรียกไบรอัน ร็อบสันมาคุยก่อนนะครับล็อบโบก็โอเคครับนายเดี๋ยวผมจะลดละนะครับลงน้อยหน่อยแต่จริงๆแล้วป๋าดูละดูบุคลิกสังเกตมาก่อนหน้านั้นไม่มีปัญหากับล็อบโบเพราะล็อบโบเนี่ยเป็นคนพิเศษดื่มแค่ไหนก็ซ้อมได้เต็มที่ลงเล่นเต็มที่ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาเรื่องวินัยยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทซ้อมทีแต่ละทีเนี่ยเสียบปังปังใส่ดอกใหญ่ไม่มียั้งฉะนั้นป๋าไม่มีปัญหาแต่นอร์แมนไวท์ไซด์กับพอลแม็กกัดคือปัญหาใหญ่นะครับเจ็บง่ายเพราะดื่มเยอะเลยเจ็บง่ายเล่นไปสักพักเจ็บอีกแล้วนอร์แมนไวท์ไซด์คือพรสวรรค์นะครับโตลูกพรสวรรค์โตมากับฟุตบอลที่เหนือชั้นคลาสบอลที่เหนือชั้นมากนะครับหลายคนคงจำได้ยิงประตูชัยให้แมนยูเต็ดชนะเอเวอร์ตันในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นอร์แมนไวท์ไซด์ แต่ไวท์ไซด์ดื่มจัดพอแม็กกัดก็เช่นเดียวกันมีปัญหาการบาดเจ็บนี่คือเซนเตอร์แบ็กที่เก่งสุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกยุคนั้นนะครับเซนเตอร์แบ็กชาวไอริชเก่งมากๆเชิงดีฉลาดแต่เจ็บบ่อยไม่มีวินัยป๋าก็เลยทั้งคู่มาคุยไวท์ไซด์เองก็ครับนายนะครับผมจะพยายามแต่พอแม็กกัดเนี่ย ป๋าบอกว่าอ่านใจไม่ออกว่าคิดอะไรอยู่ นะครับว่าคิดอะไรอยู่ คือ เดาทางยากนะครับก็เลยต้องใช้ผู้เล่นชุดนี้ประคับประคองเล่นไปก่อนนะครับผมลืมเล่าไปช่วงหนึ่งนะครับข้ามมาย้อนกลับไปนะครับตอนป๋าก่อนมารับงานเนี่ยป๋ามีคิวนัดแรกเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ด นะครับเกมนัดแรกของป๋าเลยในฐานะผู้จัดการทีมปีศาจแดงเนี่ยเจอออกฟอร์ดเจอวันเสาร์นะครับวันพฤหัสมีงานเลี้ยงอำลารอนแอตกินสันรอนแอตกินสันเลือกที่จะจัดวันนั้นป๋าไม่พอใจมากเพราะว่าจัดวันนั้นเนี่ยนักเตะแทบทุกคนต้องไปร่วมงานมันก็เมากลับมาผลคือป๋าแพ้นะครับแพ้ออกฟอร์ด ศูนย์สอง อ่ะนะครับป๋าก็เลยรู้หลังจากนั้นมาก็จัดการนะเรียกนักเตะเรียกไปอาร์สั้นคุยเรียกนอร์แมนไวท์ไซด์คุยเรียกพอแม็กกัดคุยนะครับแต่อย่างที่บอกไว้ป๋าเดาใจแม็กกัดไม่ถูกทีนี้ก็เล่นไปเล่นไปเรื่อยป๋าก็พยายามเปลี่ยนแปลงทีมจากรองบ๊วย แมนยูไนเต็ดนะครับขึ้นมาจนจบอันดับสิบเอ็ดของตารางครึ่งหนึ่งนะครับรอดตัวไม่ต้องตกชั้นไม่ต้องดิ้นรนอะไรแต่นั่นยังไม่น่าพอใจบอร์ดอาจจะพอใจแฟนบอลอาจจะ happy ส่วนหนึ่งแต่ป๋าไม่พอใจเลยนะครับเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เฟอร์กี้ค่อยๆผ่องถ่ายนักเตะขี้เมาออกไปเขี่ยทิ้งออกจากทีมนะครับผมพอแม็กกัดย้ายไปแอสตันวิลล่านะครับด้วยค่าตัว สี่แสน ปอนด์ในขณะที่นอร์แมนไวท์ไซด์ย้ายไปเอเวอร์ตันด้วยค่าตัว แปดแสน ปอนด์นะครับแล้วป๋าก็ค่อยไปซื้อนักเตะตำแหน่งของแม็กกัดเนี่ยถูกทดแทนด้วยสตีฟบูสย้ายมาจากนอริชซึ่งอาจจะไม่เก่งเท่าโอ้แต่วินัยความมุ่งมั่นทุ่มเทนี่เต็มร้อยนั่นค่อยๆปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปนี่คือวิธีการของเซอร์เล็กฟูสันแต่ไบอันรับสั้นยังคงอยู่ รับสั้นอยู่กับทีมเพราะรับสั้นคือคนพิเศษนะครับที่ไม่มีใครทำได้ ฉะนั้นก็อยู่ยาวอยู่โยงกับสโมสรต่อไปเรื่อยๆเพราะไม่มีปัญหาดื่มแค่ไหนกูก็ซ้อมได้นะครับซ้อมหนักซ้อมเต็มที่เสมอนะครับอ่ะนั่นค่อยๆทยอยทยอยการเปลี่ยนของเซอร์เล็กฟูสันกระทั่งนะครับในฤดูกาลที่แมนยูไนเต็ดเป็นแชมป์เนี่ยเหลือนักเตะ หลงเหลือจากยุคนู้นเลยยุครอนแอตกินสันแค่สามคนเท่านั้นเอง นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงการล้างบางนะครับพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามเหลือแค่สามคนแกรี่เบลลี่เบรอันร็อบสันนะครับแล้วก็เคตันแบ็กมอร์นะครับผมอันนี้คือเรื่องเล่าซีรีส์ อี พี ที่สองครับของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวิธีกำจัดพวกแข้งขี้เมานะครับถ้าใครชอบชื่นชอบการเล่าของผมนะครับกด Subscribe คอมเมนต์กดแชร์กดไลค์แล้วแต่เลยจะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับเดี๋ยว อี พี สามจะเป็นเรื่องอะไรมาคอยติดตามกันนะครับวันนี้ดร.พีหิวเล่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ